สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้dollar rabbitry นะคะ จะมาพากระต่ายน้อยน่ารักของเรา on the way กันค่ะ ออกเดินทางไปเที่ยวกันนะคะ มาดูกันว่าเวลาที่เราจะพาน้องกระต่ายเดินทาง หรือพาน้องกระต่ายย้ายบ้านเนี่ย เราต้องมีอุปกรณ์อะไรกันบ้างจ้ะ กระเป๋าสำหรับเดินทางค่ะ ขวดน้ำดื่มค่ะ อาหารสำหรับน้องกระต่าย แผ่นรองซับฉี่ค่ะ การพาน้องกระต่ายเดินทางเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าน้องเขาคุ้นชินกับเรากับเจ้าของเนี่ย เขาสามารถไปกับเราได้ทุกที่เลยค่ะ การเดินทางส่วนมากของแอนนะคะ จะเตรียมเป็นอาหารเม็ดค่ะ จะไม่เตรียมเป็นหญ้า เพราะว่าบางทีเวลาที่เราพาน้องไปตามสถานที่ต่างๆเนี่ย การให้หญ้าน้องค่อนข้างไม่สะดวก อาจจะไปทำให้สถานที่ต่างๆของเขาเลอะเทอะและสกปรกก็ได้ หญ้าเขาเวลากินแล้วเขาก็จะกระจายกระจายไปนะคะ แอนก็เลยเลือกที่จะเป็นอาหารเม็ดซะมากกว่า ก่อนนำน้องออกเดินทางนะคะ ไม่แนะนำให้ให้อาหารน้องก่อน เพราะว่าในระหว่างการเดินทางเนี่ยรถเขย่าหรือว่ารถส่ายไปส่ายมาอาจทำให้เกิดสภาวะเครียด แล้วก็ทำให้น้องท้องอืดค่ะ จึงไม่แนะนำให้ให้อาหารน้องก่อนออกจากบ้านนะคะ นอกจากท้องอืดแล้วบางครั้งน้องอาจจะอ้วกอาเจียนออกมาก็เป็นได้ค่ะ นำน้องใส่กล่องนะคะ หรือกระเป๋าเดินทางที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไป แค่นั้นก็เพียงพอแล้วค่ะ อุปกรณ์ง่ายๆมีเพียงเท่านี้เองนะคะ แล้วก็ระหว่างการเดินทางก็ไม่ควรเอาน้องออกมาเล่นมากนะคะ เพราะว่ามันจะไปกระตุ้นความเครียดของน้องค่ะ เมื่อถึงสถานที่ที่เราพาไปเที่ยว ก็ปล่อยน้องเลิงล่าวิ่งเล่นได้ตามปกติเลยนะคะ แต่อย่าลืมดูเรื่องอึเรื่องฉี่ของน้องด้วย เอาแผ่นซับรองของเราไปวางไว้ในสถานที่ที่วางน้องนะคะ จะได้ไม่ทำให้สถานที่ที่เราพาไปเที่ยวเขาสกปรกหรือโดนต่อว่ามาได้ค่ะ ทริคเล็กๆของการพาน้องไปเที่ยว มีเท่านี้เองค่ะ ง่ายๆเลย หวังว่าเพื่อนๆคงจะพาน้องๆออกไปเที่ยวกันได้อย่างสบายใจนะคะ ฝากกดติดตามช่องdollar rabbitry ของพวกเราเอาไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะหาสาระความรู้ดีๆ เทคนิคการเลี้ยงกระต่ายมาฝากอีกจ้า